เขาเห็นความหล่อพี่กี้กันเรียกว่าอุจจาระทะลุพุพันเลยพี่น็อต
ขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย มาเจอกับน้องๆที่หน้าตาดีแบบนี้เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่คงจะมีแฟนกันแหละแต่ถ้าใครไม่เคยมีนะคะก็ลองจินตนาการว่าเรากำลังมีแฟนอยู่จะได้อินกับโจทย์รักในวันนี้ค่ะ
อืม
ระหว่างคนรักของเราบอกรักให้เรารู้สึกดี
อืม
กับทำดีให้เรารู้สึกรักอย่างไหนจะซาบซึ้งกินใจมากกว่ากันค่ะ
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมที่ขึ้นมาโต้วาทีดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ฟังพี่ก่อนเลยเอาละครับหนุ่มๆครับยืนขึ้นขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยครับ
เชิญเลยค่ะ
รักกำลังสอง
สามันสาม
แผ่นป้ายของเราพร้อมเรียบร้อยนะครับทั้งสองคนถ้าเกิดพร้อมแล้วเปิดแผ่นป้ายครับโอ้มีแอบดูมีแอบดู เชิญ
ทีมของน้องอาร์ม ได้หัวข้อที่ว่าบอกรักเนี่ยซึ้งใจกว่า ส่วนน้องหนุ่มได้หัวข้อที่ว่าทำดีให้เราเนี่ยซึ้งใจกว่าค่ะ
อ่ะ โอเคครับสองหนุ่มพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ลูกทีมพร้อมใช่ไหมครับ น้องๆพร้อมไหมครับ ลุยคร
ไปเล่นกันเลัยค่ะ
บ
ไปเลย
ได้ยินว่าเขาคนนี้คือคาสโนวาประจำโรงเรียนนะครับคุณผู้ชมครับจีบใครไม่เคยพลาดนะครับนี่แน่
ไม่เคยได้มากกว่า
ไม่เคยได้นะครับ
มั่นใจแล้วก็อยากจะบอกกับอีกทีมหนึ่งคู่แข่งของเรายังไงบ้างเอ่ย
ฝากบอกอีกทีนะครับระวังตัวไว้ครับ
โอ้ อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าแต่ละทีมเครื่องร้อนกันเต็มที่คราวนี้จะได้รู้กันไปเลยว่าบอกรักให้รู้สึกดีกับทำดีให้รู้สึกรักอย่างไหนจะซาบซึ้งกินใจมากกว่ากัน
เอาละครับสัปดาห์นี้ ทีมพี่ก่อนแล้วกันขอเสียงปรบมือดังๆนะครับปันรักกำลังสองครับ
เชิญเลยค่ะ
การทำดีเนี่ยเราทำได้ทุกวันนะครับบอกรักเนี่ยเราบอกไปบ่อยๆมันก็น่าเบื่อนะครับการทำดีเนี่ยอาจจะทำให้เรากินใจได้ครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่าคนนี้ใช่แน่นอนอ่าทำให้เกิดความเชื่อใจนะครับว่าเราไม่ได้หลอกลวงจริงเฮ้ยคนนี้ทำให้เรามากโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนน้ำหยดลงหินมันยังก่อนและน้ำภาษาอะไรกับใจคน ที่ถูกลดด้วยน้ำใจเสมอ ที่พระพุทธเจ้าบอกนะครับปิดทองหลังพระยังไงสักวันก็ต้องมีคนเห็นใช่ไหมครับ
โอเค
โอ้สุดยอดนะครับพี่โน้ต
เรามีอีกทีมหนึ่งนะคะที่รอให้น้องๆกองเชียร์ของเราและคุณผู้ชมเทคะแนนให้ค่ะกับทีมนี้ที่เขาจะมาบอกว่าบอกรักเนี่ยทำให้ซึ้งใจมากกว่าทำความดีเป็นไหนๆค่ะ
ครับเอ้าเชิญเลยครับทีมของพี่โน้ตครับ
บอกรักคนคนหนึ่งอ่ะทุกๆวันอ่ะมันก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มสีสันของรสชาติของความรักไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบชอบกันอยู่ในวัยเรียนหรือว่า แต่งงานแล้วคำว่าความรักเนี่ยมันขาดไม่ได้เพราะว่ามันจะคอยเติมแต่งให้เราแบบ หัวใจอะพองโตขึ้นทุกวันนะครับ คำพูดดีๆใครไม่อยากฟังมันก็ไม่มีใช่ป่ะครับสมมติพี่พิธีกรบอกพี่น่ารักนะครับพี่แบบ
โอ้ยเล่นรุ่นใหญ่อะโอ้
บางทีอ่ะผมคิดว่าการทำดีนะครับมันอาจจะเป็นการเสแสร้งก็ได้แบบเราทำเพื่อหวังผลตอบแทนอะไรหรือเปล่า
การพูดนะครับเป็นสิ่งที่รับรู้ได้เร็วที่สุดครับ กว่าเราจะไปทำดีให้เขารู้สึกรักนะครับคนที่พูดมันก็เอาไปกินแล้วครับ ใครจะมารอคนทำดีครับ ความรักนะครับมันก็เหมือนกับต้นไม้นะครับถ้าคำพูดของเราคือน้ำครับที่รดเมล็ดพืชไปทุกวันนะครับ สักวันนะครับเมล็ดพืชนั้นก็จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความรักนะครับ
โอ้โห
ถ้าเรารักใครชอบใครครับบอกเขาไปเลยครับอย่าได้กลัวเพราะเราเป็น
โอ้โห
ครับแล้วสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทำดีหรือว่าบอกรักนะครับผมว่าคิดว่าของแบบนี้มันอยู่ที่สามัญสำนึกของทุกคนมากกว่านะครับ
โอ้โห ทีมสามัญสำนึกนี่ร้ายเหรอพี่โน้ต
ใช่ออกมาโกยคะแนนหัวใจของพี่โน้ตไปหมดเลยนะเนี่ยรักนะจ๊ะ
โอ้โห
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร